ที่เห็นอยู่นี้คือสภาพอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ที่เป็นแหล่งน้ำดิบสำหรับผลิตน้ำประปาขณะนี้มีปริมาณน้ำในอ่างอยู่ที่ประมาณ 16 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือร้อยละ 64 ทั้งนี้อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากมีความจุน้ำประมาณ 26 ล้านลูกบาศก์เมตรและอ่างเก็บน้ำห้วยตลาดมีความจุประมาณ 30 ล้านลูกบาศก์เมตรและเมื่อนำปริมาณน้ำของทั้งสองอ่างมารวมกันปัจจุบันอยู่ที่ 29 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ 51 ของความจุ ในขณะที่ประชาชนชาวจังหวัดบุรีรัมย์มีความต้องการใช้น้ำวันละ 50,000 ลูกบาศก์เมตรหรือเดือนละประมาณ 1.5 ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งทำให้ปริมาณน้ำในการอุปโภคบริโภคไม่เพียงพอในช่วงหน้าแล้ง นายเกียรติศักดิ์หนูแก้วผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 8 บอกว่าจากการประเมินแล้วจะต้องมีการเติมน้ำอีกจำนวน 16 ล้านลูกบาศก์เมตรโดยใช้ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาปี
เราผันน้ำให้สองทาง ทางที่หนึ่งนะครับ
2551 มาเปรียบเทียบเพราะคาดว่าจะมีปริมาณน้ำใกล้เคียงกันในปีนี้
เราผันน้ำ จากลำมะเทียไปลงอ่างเก็บน้ำห้วยตลาด
ทางนี้เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาการขาดแคลนน้ำในเมืองบุรีรัมย์
เป้าหมายเราผัน7 ล้าน นะครับ 90 กิโล
จึงต้องเติมน้ำในอ่างห้วยจระเข้มากด้วยการสูบน้ำจากลำปลายมาศระยะทาง
มาแล้ว ทำการผันน้ำเข้าคลองผันน้ำ อีก40กิโล
16.65 กิโลเมตร
ไปลงห้วยตลาด เราประเมินสถานการณ์แล้วนะครับเราต้องผันน้ำมาเติม อ่างเก็บน้ำทั้งสองแห่งประมาณ16ล้านนะครับ จึงได้ดำเนินการผันน้ำนะครับตั้งแต่ ต้นปีนะครับ มานะครับ โดยผันน้ำจากลำประเทียนะครับ ไปลงอ่างเก็บน้ำห้วยตลาดนะครับเราเป้าหมายเราวางแผนไว้7ล้าน นะครับวิธีการผันน้ำก็คือปล่อยน้ำจากอ่างเก็บน้ำ ลำจังหัน นะครับและอ่างเก็บน้ำลำประเทียอันเนื่องมาจากราชบุรีนะครับ จากอำเภอลำนางรอง ลงลำประเทียระยะทางประมาณ90กิโล
นายมนัสวีระวัฒนพงศ์ผู้อำนวยการโครงการชลประทานบุรีรัมย์กล่าวว่าการบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูฝนนั้นได้เตรียมการวางแผนไว้2แนวทางคือระยะต้นตั้งแต่เดือนเมษายน 2564 ได้มีการผันน้ำเข้าสู่อ่างผ่านฝายบ้านยางปัจจุบันผันได้ 4,200,000 ลูกบาศก์เมตรและอีกแนวทางหนึ่งได้ผันน้ำจากอ่างเก็บน้ำลำปะเทียลำจังหันระยะทาง 93 กิโลเมตรขณะนี้ได้ปริมาณน้ำมาแล้วจำนวน 800,000 ลูกบาศก์เมตรและแนวทางที่ 3 จะมีการเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บกักน้ำด้วยการขุดลอกเมื่อดำเนินการแล้วเสร็จสามารถเพิ่มความจุน้ำได้อีก 6,340,000 ลูกบาศก์เมตรส่วนแผนระยะกลางจะเริ่มในปี 2566 ถึง 2568 ใช้งบประมาณ 700 ล้านบาทปรับปรุงสถานีรำปลายมาศและก่อสร้างเพิ่มเติมอีก1แห่งและมีเครื่องสูบน้ำอีก 4 เครื่องสูบน้ำได้ 1 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและขุดลอกฝายบ้านยางให้เป็นแก้มลิง
เครื่องสูบน้ำ1ลูกบาศก์เมตร ต่อวินาที4เครื่องพร้อมกับปรับปรุง เครื่องสูบน้ำเดิมที่มีอยู่ซึ่งใช้งานมานานแล้วนะครับ1ลูกบาศก์เมตร ต่อวินาที4เครื่องจะทำให้เรามีเครื่องสูบน้ำทั้งหมด1ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที8เครื่องนะครับพร้อมกับมีการขุดลอกหน้าฝายบ้านยางให้เป็นแก้มลิงความจุประมาณ 3,500,000 ลูกบาศก์เมตร และก่อสร้างระบบ นำน้ำก็คือ17 กิโลขึ้นมาใหม่เป็นคลองส่งน้ำกับระบบท่อนะฮะ ถ้าดำเนินการแล้วเสร็จเนี่ย เราจะสามารถที่จะเพิ่ม การลำเลียงน้ำการส่งน้ำเนี่ยได้ประมาณ 250,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน นะครับ คือมากกว่าเดิมประมาณ3เท่านะครับ
นอกจากนี้ในปี 2566 ถึง 2569 จะมีการปรับปรุงอาคารชลประทานที่มีอยู่แล้วให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในการบริหารจัดการน้ำและนำน้ำมาเติมในอ่างเก็บน้ำห้วยตลาดซึ่งเมื่อน้ำอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากมีจำนวนเพียงพอก็จะทำให้ปริมาณน้ำในการอุปโภคบริโภคเพียงพอในช่วงหน้าแล้งอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามขอความร่วมมือหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนขอให้ใช้น้ำอย่างประหยัดรู้คุณค่าและมีประสิทธิภาพเพื่อให้มีน้ำใช้ตลอดไป ทีมข่าว NBT อุบลราชธานีรายงาน